ครับ อ่า บันทึกนิดนึง งา ชื่ออะไรครับ
นิพาจันจรูน
นี่นะ
อ่านิพา
นิพา แล้วก็
จันจันจรูน
อันนี้ใครเป็นคนหว่านปุ๋ย
หวานปุ๋ยอ่ะ
อ่า หว่านปุ๋ยไปกี่ลูก
ไม่ได้หวานไปด้วย
ไม่ได้หว่านเลย
หวานหวานไปแต่คนคนที่หวานไปวันนั้นหวานสี่สี่หวานไปสี่ลูก
สี่ลูกกี่ไร่
อ่าที่ว่า ตรงนี้เก้าไร่
เก้าไร่สี่ลูกนะครับ ก็ไม่ถึง ไม่ถึงครึ่งลูก
ไม่ถึงไม่ถึงไม่ถึง
ต่อไร่
อ่า
หว่านไปครั้งเดียว
ครั้งเดียว
ปุ๋ยสูตรอะไร
สิบสิบหกยี่สิบ
สิบหกยี่สิบศูนย์
อืม
ดูดูข้าวอายุสี่สิบห้าวันนะครับ หว่านปุ๋ยไป เมื่อเมื่ออายุ ยี่สิบวันหรือยี่สิบสองวัน
ยี่สิบวันยี่สิบวัน
เมื่ออายุยี่สิบวันหว่านปุ๋ยไปครั้งหนึ่ง
ครั้งเดียว
อ่าแล้วก็ฉีดอ่า อาร์ ดี สองห้าห้าหนึ่งนะครับ ไปสองครั้ง
ครับ
โดยใช้โดรนนะครับข้าวหอมปทุมนะครับ ลำต้นแตกกอดีไหมครับ
แต่กอดีครับสวย
แตกกอสวย
แต่กอสวยแล้วใบใบสวยเที่ยงอ่าใบสวยกอก็สวย
ใบสวย ต้นสะอาด
ต้นสะอาดค่ะ
ต้นสะอาด อ่า
ต้นสะอาดแสดงว่าเอ่ออะไรเขาเรียกว่า
แมลงจะไม่มีมารบกวนเลยนะ
แมลงไม่มีโรคไม่มี
อืมโรคไม่มี
ใช่
แสดงว่าโรคไม่มีแมลงไม่มี
ครับ
แล้วก็อ่า เขาเรียกว่าเซลล์แบ่งแบ่งตัวดีแล้วก็สมบูรณ์
ความดูดซึมของรากเลยระบบรากดี
เขียวสดใส
อ่า เขียวสดใส
นะครับ
อ่า
เขียวเขียวสดใส เอ่อ รถมาในใบข้าวมาใบ เอ่อนะครับ ที่นี่ก็เขตหนองจอกนะครับ
เจ็ดน้องจอก
ก็ รถผ่านไปมานะครับก็
เยอะหน่อย
สัญจรไปมา
อืม
สะดวกนะครับ
สะดวก
ก็มีการทดสอบมีการฉีดโดรน นะก็ ใช้ ใช้น้ำเท่าไหร่ครับเนี่ย
ยี่สิบห้าลิตร
ยี่สิบห้าลิตร
ครับ
ครอบคลุมหมดเลย เอ่อถ้าข้าวเขียวอย่างนี้จะต้องใส่ปุ๋ยอีกไหม
ไม่ต้องครับ
ไม่ต้อง
ไม่ต้องใส่
คือชาวนา ถ้าข้าวเขียวดี เขาจะไม่ใส่ปุ๋ย เพราะฉะนั้นในการลดต้นทุนเขาจะลดต้นทุนโดยอัตโนมัติ โดยโดยการสังเกตต้นข้าวของเขา ปีหนึ่งอาจจะใช้แค่ไร่ละครึ่งลูก ใช่ไหมครับ หลังจากที่ฉีด อาร์ ดี สองห้าหนึ่ง แล้วจะลดต้นทุนถ้าครึ่งลูกก็แสดงว่าเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าแต่ละปีเนี่ยประมาณไร่ละลูกกว่า
ลูกกว่า
ลูกกว่าๆนะครับ ก็ทำให้เกษตรกรลดต้นทุนได้ถึงเกือบพันบาทต่อไร่นะครับ อาร์ ดี สองห้าหนึ่ง เป็นความหวังใหม่นะครับ มีมีขวดไหมขวดขวด อาร์ ดี สองห้าหนึ่งอ่ะ เป็นเป็นความหวังใหม่และเป็นเป็นเป็นหนทางสำคัญของประเทศไทยนะครับ เพราะประเทศไทยมีการปลูกข้าวเอ่อ อย่างน้อยก็หกสิบล้านไร่นะครับ หกสิบล้านไร่ก็ ถ้าลดไปไร่ละพันก็ เอ่อ ก็ก็คูณเอาตามสัดส่วนนะครับ ก็ลด ต้นทุนได้เยอะ การเพิ่มผลผลิตก็มากขึ้นนะครับ เคยเคยได้หนึ่งเกวียนอาจจะได้หนึ่งเกวียนสาม อ่าได้หัวเราะเลย อยากได้ใช่ไหมครับหนึ่งเกวียนสาม
เออใช่
อ่าอยากได้มาก ก็คือจะทำให้เงินเพิ่มขึ้นไป แล้วก็ จำนวนข้าวเพิ่มขึ้นไปนะครับ ส่วนใหญ่แล้วก็ประมาณสองร้อยห้าสิบกิโลกรัมต่อไร่จะเพิ่มขึ้นแน่นอนสำหรับ อาร์ ดี สองห้าห้าหนึ่ง นี้นะครับ วันนี้ก็มีมาจำหน่ายนะครับไม่ได้ไลฟ์สด ถ้าถ้าไลฟ์สดนี่คงจะลดราคาน่าดูวันนี้ <laughs> เพราะว่าคนคนไม่มาชมกัน เมื่อสักครู่ก็มีการฉีดโดรนไปแล้วนะครับ อาร์ ดี สองห้าหนึ่ง เป็นเป็น สารจากสกัดจากผลิตภัณฑ์ผึ้งนะครับก็มีระบบการเทคโนโลยีชีวภาพผ่านการ ฆ่าเชื้อแล้วไม่ได้นำเชื้อนี้ลงไปในนาข้าวเกษตรกรนะครับและตรวจสอบในห้องปฏิบัติการไม่มีสารเคมี โลหะหนักหรือสารก่อโรคใดๆนะครับที่จะทำให้ สะสม ในทางกลับกัน จะทำให้ข้าว ได้ดูดซับสารอาหารจากดินได้เยอะ
ใจ ไม่เคยหมดลง แต่ยังคง ลุกโชนมีพลัง แม้ใจเจ็บเหลือเกินต้องเดินบนเส้นทางตามความหวัง ความฝันของชีวิตเรา